เอ่อ literacy การรู้เท่าทันนะตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ สื่อยังคงมีบทบาทถามกลับไปที่โหนกระแส ถามว่าโหนกระแสเขาทำไหม ทำบางอย่างเนาะแต่ก็ละเมิดบางอย่าง แต่ถ้าเกิดเราลองถอดรหัสของโหนกระแสที่เขาทำแล้วทำให้ทัชคนได้อะ ตรงนั้นเราดึงออกมาค่ะ แต่ในส่วนที่เขากำลังละเมิดหลายๆเรื่องอยู่ เราทิ้งออกไป แล้วมันจะทำให้เราจะกลายเป็นสื่อในเชิงรุกมากขึ้น แต่ทุกวันนี้เราเป็นสื่อเชิงรับเรารอแต่ว่ามีเรื่องร้องเรียนเรารอแต่เหยื่อเหยื่อที่ไปถึงสุดฆ่าตัวตายเรานำเสนอแต่แบบนั้นพูดตรงๆนะเรานำเสนอแต่แบบนั้นแต่เราไม่เคยไปลักษณะอย่างที่อเมริกาเนี่ย สื่อเขาทำลักษณะของ proactive เกิดขึ้นบอกว่าการสื่อสารป้องกันเชิงรุกก่อนเลย ไม่ใช่แต่เฉพาะจะเป็นแค่ผู้ร้องเรียนอย่างเดียวแล้ว